ได้ร่วมกันวางแผนนะครับที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในเบื้องต้นได้รับรายงานนะครับจนถึงปัจจุบันนี้มีผู้ประสบเหตุในอาคารดังกล่าวเนี่ย96 รายนะครับมีผู้เสียชีวิต 8 รายนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะครับจำนวน 9 รายนะครับแล้วก็ยังอยู่ที่คาดว่าจะสูญหายนะครับหรืออยู่ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยประมาณ 80 รายด้วยกันนะครับ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรนะครับได้เรียกประชุมที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในเวลา 9:30 น.เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ข้อมูล รวมทั้งท่านผู้ว่าสตง.นะครับในส่วนของกสทช.ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานมีประเด็นที่ว่าเรื่องของการส่ง SMS นะครับอาจจะล่าช้านะครับอันนี้ก็ให้ในหน่วยงานต่างๆได้พูดถึงนะครับท่านนายกได้ซักถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับตามลำดับนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับกรมทรัพยากรธรณีนะครับในเรื่องของ After Shock จนถึงปัจจุบันนะครับมี After Shock เกิดขึ้นมากมายประมาณ140กว่าครั้งต่อเนื่องตามลำดับ แต่ความรุนแรงจากผู้เชี่ยวชาญนะครับยืนยันว่าจะไม่มีความรุนแรงมากไปกว่าเดิมนะครับมีแต่จะน้อยลงน้อยลงนะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2-4 ริกเตอร์นะครับแต่เมื่อครู่ได้รับรายงาน จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับว่าเมื่อเวลาประมาณ 16:30 น.นะครับได้มี After Shock ขนาด 5.9 นะครับศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับห่างจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ176 กิโลนะครับ ทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงใหม่ก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวนะครับแต่ไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของการประชุมเมื่อเช้านี้นะครับท่านนายกได้กรุณามอบหมาย ข้อสั่งการให้หน่วยงานต่างๆใน6ประเด็นด้วยกันนะครับ ในเรื่องการบริหารสถานการณ์เนี่ยก็อย่างที่เรียนนะครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ กองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับจะทำหน้าที่ในการอำนวยการ สั่งการทั่วประเทศนะครับในส่วนของหน้างานนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้านะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ได้ ให้มีข้อสั่งการให้ทางท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ณจุดเกิดเหตุนะครับในส่วนการแจ้งเตือนประชาชนนะครับให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับร่วมกับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยพัฒนาระบบนะครับ Cell Broadcast ให้มีความสามารถในการส่งข้อความให้เร็วนะครับในส่วนของการคมนาคมการจราจรนะครับมอบหมายให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมความพร้อมนะครับกรณีที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปิดเส้นทางก็ดีนะครับในเรื่องของการจราจรการคมนาคมโดยมีระบบการแจ้งเตือนให้ประชาชนได้ทราบสถานการณ์ ว่ามีการปิดเส้นทางที่ใดบ้างนะครับมีทางเลี่ยงทางเลือกสามารถเดินทางได้ในเส้นทางใดนะครับ นอกจากนั้นก็ให้กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับร่วมกับทางกระทรวงคมนาคมการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ดูเรื่องของเครนนะครับที่ยังเป็นวัสดุที่ตกค้างอยู่บนอาคารสูงตรงบริเวณลงทางด่วนดินแดงนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหลังจากจบประชุมนะครับท่านได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ แล้วก็ได้มอบหมายให้ทางทีมวิศวกรนะครับซึ่งมาจากสภาวิศวกร รวมทั้งในส่วนของ เจ้าของตึกนะครับที่มีทาง ผู้ควบคุมดูแลอยู่นะครับให้ขึ้นไปทำการสำรวจ เมื่อครู่ได้รับรายงานนะครับว่า มีการวางแผนนะครับที่จะนำเครนดังกล่าวเนี่ยลงมานะครับเพื่อให้ทางการทางพิเศษสามารถเปิดเส้นทางการจราจรบนทางด่วนช่วงขาขึ้นขาลงนะครับบริเวณทางด่วนดินแดงด้านนะครับ ในส่วนของการตรวจสอบอาคารนะครับได้มอบหมายให้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับร่วมกับกรุงเทพมหานคร ได้ รวมทั้งสมาคม วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จัดตั้งคณะกรรมการนะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอาคารที่ถล่มลงมา <coughs> นะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับอันนี้ ขอให้รายงานท่านนายกรัฐมนตรีภายใน1อาทิตย์นะครับ แล้วก็การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยให้กระทรวงต่างประเทศนะครับได้ทำการสื่อสารภาคภาษาอังกฤษนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ การเยียวยาผู้ประสบภัยนะครับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองได้ประสานงานกับทางท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับ เพื่อที่จะขอขยายวงเงินทดลองราชการในเรื่องของสาธารณภัยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราได้ทำหนังสือไปที่กรมบัญชีกลางและวันนี้นะครับทางท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางได้กรุณาอนุมัติขยายวงเงินเป็น200ล้านบาทในการที่จะเยียวยาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็จะได้เร่งรัดดำเนินการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนโดยเร็วนะครับ ในส่วนของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองต้องเรียนว่าหากสถานการณ์นะครับสามารถที่จะควบคุมได้นะครับซึ่งแนวโน้มของ after shock เนี่ยไม่รุนแรงนะครับเพียงแต่อาจจะรู้สึกบ้างในบางพื้นที่ก็อาจจะลดความรุนแรงของสถานการณ์จากการที่เราประกาศเป็นระดับ 3 นั่นหมายถึงว่าเป็นภัยขนาดใหญ่นะครับให้เป็นภัยขนาดกลางได้ในวัน2วันนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจนะครับทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งรัฐบาลนะครับมีความมุ่งหวังว่าอยากจะให้หน่วยงานต่างๆได้เร่งรัดดำเนินการให้ความช่วยเหลือโดยเร็วเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกตินะครับผมยืนยันนะครับว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับขอบคุณครับ